สวัสดีค่ะนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ วันนี้กินแกงปลามะขามนะคะ ก็เรียกว่าอะไรนะต้มมะขามนะคะ ได้ผัดเป็ดเมื่อวานนี้นะคะ มีผัดเป็ดนะคะ แกงนี้2 วันแล้วค่ะ อันนี้เมื่อวานนี้นะคะ มะเขือพ่อเราถั่วฝักยาวพ่อเรา อุ่นบ่อยๆนะคะมันก็เหี่ยวหมดไม่เป็นไร ปลาทูนะคะ ต้มปลาทูมะขาม ต้มจืด แล้วต้มยำไม่รู้พูดไม่ถูก แกงเหลืองนะคะใส่ขมิ้นนะคะ แล้วก็ใส่มะขามอ่อนนะคะยอดมะขามอ่อนพูดไม่ถูก อร่อย แกงเหลือง ก็คงกิน2 มื้อมั้งคะกับข้าวมันก็เยอะอยู่ อันนี้ของเมื่อวานนี้อันนี้ของเมื่อวานก่อน เนื้อปลาทูแน่นมากเลยนะคะเพราะว่าปลาทูสดต่อให้แช่ไว้ แกงแล้วก็แช่ไว้2 คืนแล้วเนื้อยังแน่นอยู่เลย แสงแดดมาเข้าตา ร้อนมาก ข้าวชามหนึ่ง กินแป๊บเดียวก็หมดแล้ว กินอิ่มแล้วนะคะ นี่เก็บไว้ตอน มื้อเย็นนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ติดตามช่วยกันคนละแชร์นะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่องนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบาย